สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าถาก็จะทำน้ำพริกอีกแล้วนะคะ แล้วก็พริกกับหอมมาคั่วให้สุกก่อนนะคะ คั่วให้สุกก่อน เช้ามาก็ทำอาหาร <laughs> มันฉุนฉุนพริก คั่วให้สุกเลยนะคะ คั่วไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆ ถ้าเปิดไฟแรง <coughs> ถ้าเปิดไฟแรงมันก็จะไหม้ พริกมันสุกแล้วนะคะ ตอนนี้เราหัวหอม เพราะป้าถาจะคั่วพริกไว้ก่อน คั่วพริกสุกก่อน แล้วถึงเอาหอมกระเทียมลงไป เรากินสมุนไพรกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ แล้วก็มีพริก มีหัวหอม มีกระเทียมนะคะ ตำน้ำพริกปลาทูจ้า นี่นะคะ ปลาทูป้าถาทอดเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำน้ำพริกปลาทูกันนะคะ ทอดแล้วน่าทานมาก แต่วันนี้เราก็จะทำน้ำพริกปลาทูนะคะ พอแล้วค่ะ เราตำพอหยาบๆนะคะ ก็ใส่ปลาทูลงไปเลย ปลาทูเราก็ใส่ตัวเดียวนะคะ แกะปลาทูเราต้องดูดีๆนะคะก้างตรงกลางสันหลังปลาทูนี่มันค่ะมันจะเยอะ เราต้องแกะดูดีๆ ไม่งั้นเดี๋ยวตอนเรากินมันจะลำบาก บางคนไม่ได้ระวังเนาะ น้ำพริกปลาทูของกินง่ายๆ กินแล้วอายุยืน ปลาทูหนึ่งตัวนะคะ โคกไปเลย ก็จะทำให้มันเข้ากันเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันเลยนะคะ มาปรุงมาปรุงรสกันเลยค่ะ ป้าก็จะใส่น้ำที่สุกต้มแล้วต้มสุกแล้วนะคะ ใส่น้ำลงไปนิดนึง ให้มันมันจะได้ไม่แห้งจนเกินไปนะคะ กับมะนาว ป้าหั่นไว้แล้วนะคะมะนาว ตะปรุงตามรสรสชาติที่เราต้องต้องการเลยนะคะ ทุกคน เราต้องการทานแบบไหนทำแบบนั้นเลย ป้าก็จะใส่ซีอิ๊วขาวหน่อยนึง เพื่อให้มัน หอมอร่อย แต่ถ้าคนไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องใส่ แต่บ้านป้านี่จะใส่เพราะว่าป้าไม่มีผงนัว ป้าไม่ใส่ผงนัวนะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ ตำให้เข้ากันเลยนะคะ น้ำพริกปลาทูของป้าก็จะใส่แค่นี้นะคะ เพราะว่าไม่ไม่ใส่ผงนัวนะคะ เพราะป้ากินไม่ได้ ลองชิมก่อน อืม ใส่น้ำปลานิดนึง เพราะน้ำปลานี้มันจะไม่เค็ม โอเค เสร็จแล้วค่ะ ตักใส่ถ้วยกันได้เลยนะคะ น้ำพริกปลาทูของป้าถาก็เสร็จแล้วนะคะ ก็มีทั้งอันนี้คือเผ็ดนะคะ น้ำพริกปลาทูอันนี้คือเผ็ด แล้วก็อันนี้คือไม่เผ็ดนะคะ แล้วก็มี ดอกแคต้ม ดอกแคต้มปลาทูทอดนะคะ แล้วก็มีผักนี่ค่ะ ผักก็จะมีอันนี้คือ ผักชีล้อมใช่ไหม อ่าสะเดา อันนี้คือสะเดามาเลยนะคะ แล้วก็มะกอกค่ะ ค่ะ ใครที่หิวข้าวแวะมากินข้าวกับป้าถาก่อนนะคะ มากินข้าวเช้าด้วยกันเลยค่ะ กินน้ำพริกปลาทูค่ะ ลูกสาวจะได้สวยไงคะ เห็นไหมคะ ช่วยฝากกดเลิฟกดไลค์ฝากครับกดติดตามป้าถาด้วยนะคะป้าถาขอฝากช่องเล็กๆของป้าถาด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปของป้าถา ฝากคลิปป้าถาด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ